สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีทุกๆ กำลังใจนะครับ นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีกับช่องโมเมนะครับ สวัสดีนะครับ นี่ นี่ สวัสดีนะครับ ก็จะมีนะครับ วันนี้นะครับ เป็นวันที่ดีนะครับ อีกวันหนึ่งนะครับ เป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะครับ ที่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ป้าๆ นะครับ น้องโมเมจ๋านะครับ หรือแม่ๆ นะครับ น้องโมเมจ๋านะครับ ได้แบ่งปันนะครับ ได้แบ่งปันนะครับ อาหารนะครับ ให้กับพี่น้องนะครับ ชาวช้างนะครับ ก็คือแคนตาลูปนะครับ นี่นะครับ เป็นผลไม้ที่หากินยากนะครับ สำหรับช้างนะครับ ก็คือแคนตาลูปนะครับ ก็รายชื่อนะครับ ก็อยู่กับควาญเขียวแล้วนะครับ ณ ตอนนี้ ณ เวลานี้นะครับ ควาญเขียวก็นะครับ จะเรียกตามรายชื่อนะครับ ให้กับพี่น้องชาวช้างได้รับกันนะครับ เมย์จ๋า เมย์ หนูจะมาช่วยแจกไหมนี่ ฮะเมย์ ฮะ มานี่ หันหน้ามานี่ มานี่ มานี่ เมย์ เมย์จ๋า หันหน้ามานี่ มาช่วยแจกไหมนี่ ฮะ จะมาช่วยแจกไหมนี่ ฮะเมย์ <laughs> ฮะ จะมาช่วยแจกไหมนี่ หันหลังให้เฉยเลยครับโมเมนี่ ฮะ เมย์ โอ้ โอเคครับ พี่น้องควาญช้างก็รอกันแล้วครับ ณ ตอนนี้ ณ เวลานี้ครับ สวัสดีนะครับ พี่น้องควาญช้างนะครับ สวัสดีทุกๆ ท่านเลยนะครับ สวัสดีนะครับ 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 เดี๋ยวควาญเขียวขออนุญาตนะครับ เรียกรายชื่อนะครับ ตามลำดับนะครับ ท่านใดที่มาแล้วก็นะครับ ขออนุญาตเข้ามาปุ๊บ แล้วก็รับ แล้วก็จำนวนกี่ถุงนะครับ ควาญเขียวก็จะบอกว่าจำนวนนะครับ กี่ถุง กี่ถุงนะครับ นะครับ นะครับ แล้วอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวควาญเขียวขออนุญาตนะครับ เรียกรายชื่อนะครับ อันดับแรกนะครับ พี่น้องควาญช้างนะครับ ตอนนี้มากันประมาณ น่าจะยังไม่ครบนะครับ แต่ก็ประมาณ 60-70% แล้วนะครับ ณ ตอนนี้ ณ เวลานี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอ่ยรายชื่อนะครับ อันดับแรกเลยน้องไอด้าเลยนะครับ น้องไอด้านะครับ สวัสดีครับ น้องไอด้านะครับ น้องไอด้าก็นะครับ สองถุงนะครับ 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 น้องไอด้า ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับที่มาเมตตาพี่น้องเราชาวช้างนะครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ น้องไอด้านะครับ นะครับ เชือกครับผม ก็ทยอยกันไปก่อนก็ได้หรือนะครับ เพราะว่าถ้าเรียกตาม <laughs> กลัวนะครับ กลัวรอนานนะครับ ครับ อันดับ 2 นะครับ เดี๋ยวน้องแสนคูณนะครับ แสนคูณอยู่นะครับ นะครับ สวัสดีครับ ครับ โอเคครับ สองถุงนะครับ แสนคูณนะครับ ขอบคุณครับ อันดับต่อไปนะครับ นกแก้วนะครับ นกแก้วนะครับ น้ำเพชรนกแก้วนะครับ นะครับ เพราะว่า โอเคครับ ครับ ขอบคุณครับ สองถุงครับ นกแก้วนะครับ สองถุงนะครับ นะครับ อันดับต่อไปน้ำพุนะครับ น้ำพุ น้ำอ้อยนะครับ ครับ สองถุงครับ น้ำพุน้ำอ้อยนะครับ สองถุงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ อันดับต่อไปนะครับ ขออนุญาตเอ่ยรายชื่อต่อนะครับ นะครับ อันดับต่อไปนะครับ ก็จะมีนะครับ ไอ้น้องครีมนะครับ น้องครีมนะครับ สองถุงนะครับ น้องครีมนะครับ น้อง ขอบคุณครับ จำนวนสองถุงนะครับ นะครับ นี่นะครับ ขอบคุณครับ นะครับ อันดับต่อไปนะครับ ก็นะครับ แม่แตงโมนะครับ แม่แตงโมแหลมทองมาไหมครับ มานะครับ นะครับ แม่แตงโมแหลมทองนะครับ สวัสดีครับ สองถุงนะครับ ขอบคุณครับ สองถุงเลือกเลยนะครับ สองถุงนะครับ ครับผม โอเคครับ อันดับต่อไปนะครับ นะครับ ก็พลายนำโชคได้มาไหมครับ นำโชคกับฟ้าใส คุณอารับแทนเนาะ สองเชือกนะครับ ก็จำนวนสี่ถุงนะครับ คุณอา ขอบคุณครับ ครับ สี่ถุงนะครับ คุณน้าช่วยด้วยครับ ช่วยคุณลุงด้วย สี่ถุงทั้งหมดนะครับ สองเชือกนะครับ นะครับ <laughs> นี่นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นนะครับแม่มะลินะครับ น้องขวัญใจนะครับ2ถุงนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ2ถุงนะครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณ ครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบพระคุณมากนะครับ เพราะว่าณตอนนี้ควานเขียวก็คือจะให้พี่น้องควานช้าง รับกันแล้วก็ทยอยกลับเลยนะครับจะทยอยกลับ เลยนะครับเพราะว่านะครับถ้ารอนานเดี๋ยวก็จะนะครับจะเสียเวลานะครับพี่น้องควานช้างก็ต่างคนต่างมี นะครับหน้าที่นะครับมีหน้าที่นะครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวควานเขียวจะขออนุญาตเอ่ยรายชื่อต่อนะครับ ก็วายุนะครับวายุเทวฤทธิ์นะครับจำนวน2ถุงนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ2ถุงนะครับ เอาเลยครับ รับไปเลยนะครับ2ถุง ครับ ก็2ถุงนะครับ ต่อไปนะสานะครับสารวินลิซ่านะครับ2ถุงนะครับ ครับ ขอบคุณครับ2ถุงนะครับคุณ นะครับ ขอบคุณนะครับ นี่นะครับ นะครับ ขออนุญาตติ๊กรายชื่อไว้ก่อนนะครับตัวไหนที่รับแล้วนะครับควานเขียวขออนุญาตติ๊กก่อนนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับ <laughs> นะครับ นะครับต่อไปนะครับ ก็พังน้ำฝนนะครับ สวัสดีครับ พังน้ำฝนที่ตั้
สวัสดีครับ
งท้องได้กี่เดือนแล้วลุง
18 เดือนครับ
18 เดือนแล้วนะครับขอบคุณมากๆโอเคนะครับ
ออกแล้วประมาณ3-4 เดือน ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ นี่ <laughs> อันดับต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวทวดทองคำนะครับกับคำดาวนะครับ ก็จำนวน2ถุงนะครับ2ถุงครับคุณทวดขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ2ถุงครับโอ้คุณทวดเอ่ยแล้วครับ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอ่ยต่อนะครับเรียกชื่อต่อนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับอันดับต่อไปนะครับ นะครับ นำโชคนะครับนำโชคที่ตั้งท้องนะครับมานะครับ นะครับ ครับขอบคุณนะครับ2ถุงนะครับ2ถุงนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับป้าๆน้องโมเมนะครับที่เมตตาอาหารอร่อยๆให้กับ น้องๆช้างนะครับขอบพระคุณ นะครับ ก็เดี๋ยวดับต่อไปนะครับ ก็ พังแป้งครับพังแป้งนะครับพังแป้งนะครับอันดับต่อไปนะครับพังแป้งที่อยู่บ้านใกล้ๆน้องนโมนะครับ นี่นะครับ นะครับพังแป้งนะครับ ขอบคุณครับสองถุงครับขอบคุณครับ สองถุงนะครับนะครับ อันดับต่อไปสมโชคนะครับสมโชคนะครับสมโชค แม่นินนะครับมานะครับ อันนี้อยู่นี่นะครับโอ้ครับ จำนวน2ถุงครับ ขอบคุณครับ ไม่2ถุงครับ2ถุงเพราะว่า อยู่บ้านเดียวกันก็ แบ่งกันกิน <laughs> แบ่งกันกินนะครับขอบคุณนะครับอันดับต่อไปบัวบานน้อง น้องเล็กนะฮะ ครับมานะครับขอบคุณครับรับเลยครับ2ถุงนะครับขอบคุณนะครับ นี่นะครับขอบพระคุณครับขอบคุณ นะครับ อันดับต่อไปนะครับรายชื่อต่อไปนะครับก็นะครับวาลินนะครับวาลินนะครับ โอ้แม่ควานมานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ2ถุงนะครับ นะครับ2ถุงนะครับ ขอบคุณนะครับ บางเชือกก็มาแล้วก็ทยอยกันได้แล้วก็ทยอยกลับกันได้นะครับ นะครับก็ต่อไปนะครับ น้องนะครับพลายห่อเงินนะครับห่อเงินนะครับ ขอบคุณครับ2ถุงนะครับ นะครับ2ถุงนะครับ เมย์หนูมาช่วยแจกหรือมันหนูมาช่วยกินเนี่ยเมย์ฮะ หนูมาช่วยแจกหรือหนูมาช่วยกินเนี่ยเมย์ฮะ โอ้ให้มาช่วยแจกผลไม้ครับมากินแบบชิวๆเลยนี่ <laughs> มาช่วยพ่อเลยเมย์นี่ นะเมย์ <laughs> ขอบคุณนะครับ ก็ดับต่อไปนะครับเดี๋ยวขอเรียกรายชื่อต่อนะครับ ทองคำทองแท่งนะครับ นะครับจำนวน2ถุงนะครับ นะครับ ครับผม2ถุงนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับทุกๆท่านเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับก็ต่อไปน้ำค้างนะครับมานะครับน้ำค้าง น้ำค้างมานะครับ ครับ2ถุงครับน้ำค้างนะครับ น้ำค้าง2ถุง ขอบคุณนะครับ ต่อไปก็ซากุระนะครับ ในซากุระมาแม่ควานมาอยู่เนาะ ซากุระเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนว่ากี่ถุงซากุระทุนหัววงศา3ถุงนะครับ ครับ3ถุงนะครับ3ถุง นะครับ นี่นะครับ ขอบคุณครับ โอ้ไว้นี้ก่อนก็ได้ครับ ก็ดับต่อไปนะครับ นะครับดับต่อไปนะครับ อรไทยนะครับมานะครับ พังอรไทยนะครับแม่ควานมานะครับ ครับ 2 ถุงนะครับ 2 ถุงนะครับ นี่นะครับ นะครับ อันดับต่อไปนะครับรายชื่อต่อไปนะครับพังปุกกี้เมซ้อยนะครับ2 ถุงนะครับ ครับผม2 ถุงนะครับ <laughs> นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณ2 ถุงนะครับ เมซ้อยกับปุกกี้นะครับพังปุกกี้นะครับ2 ถุงนะครับ
ปีนึงมันก็น้ำหนัก
โอเคนะครับ อันดับต่อไปนะครับ นะครับ ออมสินนะครับออมสินสิโดออมสิน นะครับ สิโดออมสินแล้วก็อะไรนะกระแตใช่ไหมครับ กระแตอะไรอีกนะ ไฟดอยนะครับ3 เชือกนะครับ3 เชือกก็ได้ไป2 ถุงนะครับ ขอบคุณครับนะครับ <laughs> แม่ซื้อมากเลยทรงผมนี่ครับแม่เสกโลโซ <laughs> แฟนพันธุ์แท้นะครับนี่ FC เสกนะครับ <laughs> โอเคนะครับ นะครับต่อไปนะครับต่อไปใบเฟิร์นภูเงินนะครับน้ำฝนนะครับมานะครับ นะครับใบเฟิร์นน้องภูเงินเนาะ3 ถุงนะครับ ขอบคุณครับ3 ถุงนะครับ นะครับ3 ถุง ขอบคุณครับ นี่ นะครับก็อันดับต่อไปนะครับ อันดับต่อไป บุญชูนะครับพายบุญชูนะครับ บุญชูพลายบุญชู9 นิ้วนะครับ ก็ครับเอาไป2 ถุงนะครับ2 ถุงนะครับ นะครับโอเคนะครับขอบคุณครับนี่บุญชูนะครับ อันดับต่อไปนะครับ ตีเล็กนะครับตีเล็กพลายตีเล็กนะครับ ไปตีเล็กครับครับเอาไป2 ถุงนะครับ2 ถุงนะครับ ขอบคุณครับ โอ้พังน้องใหม่กำลังโทรมาบ่นี่กันเปล่าครับผม ครับ กระได กระไดครับ ฮะ บืนกลัวแต่อันนั้นจู้แล้วเนี่ยผมกำลังแจกครับตอนนี้ โอเคครับ โอเคไว้ด้วยครับตอนนี้ด้วย อันดับต่อไปนะครับพลายสมคิดนะครับ สมคิดนะครับมานะครับนี่นะครับน้องควานมานะครับขอบคุณครับ พลายสมคิดนะครับ2 ถุงนะครับ นะครับพลายสมคิดนะครับ นะครับ ขอบคุณครับ สมคิดแล้วก็นะครับ ไม่ก็ไอของผู้ใหญ่ใจดีนะครับ แม่ป้าน้องโมเมจ๋านะครับขอบคุณนะครับ นะครับ พอดีทางน้องไอแม่ควานถามว่าเป็นของผู้ใหญ่ใจดีจากไหนนะครับควานเขียวก็เลยได้บอกว่า นะครับ จากป้าน้องโมเมจ๋านะครับ ได้ นะครับ เมตตานะครับได้ นะครับ ให้อาหารนะครับ ก็คือแคนตาลูปให้กับน้องๆช้างนะครับ ต่อไปแม่วงเดือนนะครับ แม่วงเดือนบุญเหลือนะครับ นะครับขอบคุณครับ2 ถุง นะครับ2 ถุงนะครับ
หนึ่งนอกบอก
ครับ ขอบคุณครับ นะครับ ก็ ต่อไปนะครับก็จะมี นะครับ ลิลลี่ไอสุพรรษานะครับสุพรรษา วันดีสุพรรษาเนาะ มานะครับอ่ะ2 ถุงนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ2 ถุงนะครับ รับไปเลยนะครับ ทยอยกลับ ครับขอบคุณครับ นี่ <laughs> ก็พี่น้องควานช้างได้ก็ทยอยกันกลับนะครับตอนนี้เพราะว่าต่างคนต่างมีภาระนะครับเป็นหน้าที่นะครับควานเขียวก็ให้กลับบ้านได้ก่อนนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปนะครับ ก็ยังมีหลายเชือกยังไม่มานะครับณตอนนี้นะครับ ยังมีนะครับ อยู่แล้วก็ นะครับ นะโมกำลังมาคุณลุง นะโมแม่โมนะครับ2 ถุง ไหน <laughs> เดี๋ยว คุณพ่อควานรับแทน ทองผาภูมิด้วยเด้อ
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ ก็ทั้งหมด4 ถุงนะโมแม่โมจำนวน4 ถุงนะครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ คุณ4 ถุงนะครับ ให้ พายอามาแล้วบอก
ยังครับยังครับไป
ยัง มึกฮะ
ไอ้ตัวละสอง
ก็คือครับแม่โมก็2กับอันนี้ก็2
ทองผาภูมิ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ต่อไปก็ นะครับทยอยกัน โอ้โห นะครับ เริ่มทยอยกัน <laughs> เริ่ม โอ้โหนะครับเริ่มทยอย เมย์ มาช่วยแจกหน่อยเมย์ โอ้ย่าดุแล้วเมย์ย่าดุหนูแล้วเมย์ย่าดุหนูแล้วนั่นไปโดนเมย์ ก็ลำใหญ่มานะครับ ลำใหญ่พายมอส ครับ ทีมงานช้างป่า ก็จะมีลำใหญ่ก่อน2 ถุงนะครับ ลำใหญ่2 ถุงครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับลำใหญ่นะครับ แล้วก็ พลายมอสนะครับ ครับโอ้นานๆได้เห็นแม่ควานมารับครับพลายมอสนะครับนี่ นะครับ พลายมอสนะครับที่ เป็นควานผู้หญิงอีกเจ้าของผู้หญิงนะครับ ดูแลนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ทีมงานช้างป่า
ครับผม
ทีมงานช้างป่านี้5ถุง
ครับครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่ควานแจ็คนะครับพี่ควานแจ็คนะครับไป
ครับครับผม
นะครับแจกจ่ายให้กับ
ครับ ทีมงานเนาะครับ
ครับผม
ครับผม
ก็และนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้อง
ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ ควานแจ็คมากๆนะครับ
ขอบคุณ ควานเขียวด้วยนะครับ
ขอบ
ที่เป็นสะพานบุญให้อีกต่อหนึ่งนะครับให้กับแม่แม่
ครับ
พี่ๆทุกท่านนะครับกราบขอบคุณนะครับ
ครับ5ถุงนะครับ
5 ถุงครับ
ครับผม
แล้วก็ของน้องที่เหลืองด้วยครับ
มารับให้จีเรือนด้วยบ่
ครับครับผมพอดีแม่ควานยังไป
โอเค
เกี่ยวหญ้าอยู่ครับตัดหญ้าอยู่ครับ
โอเค อ่ะจีเหลินด้วย
จีเหลืองครับ
จีเหลิน นะครับจีเหลิน2ถุงนะครับ
ครับจีเหลือง2 ถุงครับขอบคุณนะครับ
ครับโอ เคครับ โอ
ครับขอบคุณค้รับ เอาอีกถุงหนึ่ง
ครับ ก็ เริ่มเบาบางนะครับ ตอนนี้เริ่มเงียบแล้วครับ เพราะว่าได้แล้วก็ทยอยกันกลับก่อนนะครับ ให้ทยอยกลับนะครับ ครับผมกลับได้ครับกลับได้ขอบคุณคุณนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครบนะครับจีเหลินด้วยนะครับ เดี๋ยวพันเขียว ขออนุญาตเช็คชื่อ ติ๊กไว้ก่อนนะครับ ปึ๊บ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 น้อง ขอบคุณนะครับ แล้ว สีจัน
จ้า
เอาไปให้สีจันด้วย
เดี๋ยวไปให้เขาด้วย
ได้ขอบคุณมากมากเลยครับ
พอดีเนาะ
เพราะว่าควันเขียวให้พอดีบอกน้องแล้วครับ
ครับพอดี
น่าจะยังไม่มาก
ครับครับของสีจันทร์ทางสีจันทร์
จิ ใช่สีจันแม่เจี๊ยบ2 ถุง
ครับ 2 ถุงครับครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาไปให้กับ
ครับขอบ
บ้านแม่ควานเลยนะครับของทางสีจันทร์นะครับ
ได้ เพราะว่าเป็นเส้นทางผ่านพอดีเลยครับใกล้ๆอยู่ใกล้กันนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับขอบคุณนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับโอเคครับ
สีจันทร์
สีจันอาจารย์เอ็ม
อาจารย์เอ็มนะครับ
<laughs> ซุ้มลังคาเขียวยังไม่มาเลยครับนี่ รายชื่อซุ้มลังคาเขียว มีด้วยนะครับซุ้มลังคาเขียวก็ยังไม่เห็นมานะครับ ก็เดี๋ยวโมเมน่าจะเป็นอะไรที่ นะครับ น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ เคอรี่นะครับ ไปส่งนะครับก็มี พรุ่งนี้เช้าก็มี ฮะ
นะครับขอบคุณควานเขียวด้วยนะครับขอบคุณครับ
ซุ้มลัง ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะครับที่เมตตา ชาวช้างนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ครับ
นี่นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับทยอยกลับบ้านได้นะครับ ก็ตอนนี้แจกไปแล้วประมาณ 90% นะครับ เหลือน้องช้างที่ยังไม่ได้มานะครับ ยังไม่ได้มานะครับ ก็ยังมีบ่อพลอยนะครับ ยังไม่ได้มานะครับบ่อพลอยแล้วก็ซุ้มหลังคาเขียว นะครับ ที่ยังไม่ได้มานะครับ แม่จันทิพย์น้องจ่อยนะครับ ที่ยังไม่ได้มารับนะครับ จะมีประมาณ 3-4 เชือกนะครับ ที่ยังไม่ได้มานะครับ นอกนั้นก็สายฟ้าด้วยนะครับ สายฟ้านะครับ สายฟ้าก็ยังไม่ได้มานะครับ นะครับ เดี๋ยวควานเขียวก็ต้องเก็บไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะนะครับ ถ้ามาช่วงไหนก็จะรับ บางครั้งอาจจะควานเขียวอาจจะเอาไปให้ก็ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ว่างนะครับ พี่ควานนะครับ อาจจะมันยังไม่ว่างนะครับ นะครับ จำนวนเมกันเกลาน้องใหม่ด้วยนะครับ กันเกลาน้องใหม่ก็ยังไม่มานะครับ เมื่อกี้ได้โทรมานะครับ กันเกลาน้องใหม่นะครับ เมื่อกี้ได้โทรมาแจ้งว่าไม่ว่างนะครับ เดี๋ยวควานเขียวก็จะเก็บไว้ให้นะครับ นะครับ พลายอาร์มนะครับ พลายอาร์มก็ยังไม่ได้มารับนะครับ โอเคนะครับ รายชื่อก็อยู่กับควานเขียวนะครับ ควานเขียวก็ท่านใดที่รับไปแล้วควานเขียวก็ติ๊กไว้นะครับ นะครับ ที่มีรายชื่อก็จะได้รับทุกๆ เชือกนะครับ ที่มีรายชื่อนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆ เลยครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เมย์ หนูมาช่วยแจกหรือหนูมาช่วยทำอะไรนี่ ฮะ ฮะเมย์ <laughs> เมย์ หนูมาช่วยแจกหรือมาช่วยทำอะไรนี่ ฮะ โดนย่าดุแน่หนูนี่ มุนอุยตุยเลย ฮะเมย์ ฮะ โอ้ กลับหมดแล้ว หนูมาช่วยแจกหรือมาช่วยทำอะไรนี่ โอ้ หนูนี่ นะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ขอบคุณนะครับ ป้าๆ น้องโมเมจ๋านะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ อะไรอีก น้อยใจ ร้องหาใครอีกนี่ ฮะ ร้องหาใครเนี่ย ฮะ ฮะ โดนดุ โดนน้อยใจอะไรนี่ ฮะ หนูมาช่วยแจก หนูมาช่วยทำอะไรเนี่ย โอ้ หนูนี่ ฮะ นะครับ ขวัญใจ ขวัญใจได้รับไปแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ ขวัญใจได้รับไปแล้วนะครับ พ่อควานมารับเองนะครับ ขวัญใจนะครับ ขอบคุณนะครับ น้องขวัญใจแม่มะลิก็ได้รับไปแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ อะไรมีงอนครับ มีงอนครับ พี่น้อยครับ มีงอนครับ มีงอนครับ แน่ ให้มาช่วยแจก แน่ คิดถึงแม่อีก เอ้า <laughs> โอ้ หนูนี่ นะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆ นะครับ ขอบพระคุณนะครับ เดี๋ยวรายชื่อที่น้องๆ ช้างยังมานะครับ รายชื่อช้างที่ยังมาไม่ได้รับ เดี๋ยวควานเขียวก็จะนะครับ เก็บไว้ให้นะครับ เก็บไว้ให้นะครับ กราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆ นะครับ ที่เมตตาพี่น้องควานช้าง เอ้ย พี่น้องชาวช้างนะครับ แล้วก็เมตตาน้องๆ ช้างนะครับ ได้ให้กินนะครับ อาหารอร่อยนะครับ ก็คือแคนตาลูปนั่นเองนะครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นควานเขียวก็ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ ที่นะครับ ควานเขียวได้มีส่วนร่วมนะครับ ในบุญครั้งนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆ ครับที่ นะครับ ควาญเขียวได้เป็นสะพานบุญให้กับทุกๆ ท่านนะครับ ให้กับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ควาญเขียวก็ขอขอบพระคุณมากๆ เลยนะครับ นะ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับ ที่เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ นะครับ คำจาคำใดนะครับ ที่ควาญเขียวพูดไปแล้วนะครับ อาจจะผิดพลาดประการใดนะครับ ควาญเขียวก็ต้องขอโทษขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่คอยให้กำลังใจนะครับ ขอบพระคุณมากๆ นะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สาธุ สาธุ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ